สวัสดีพี่น้องผู้มานั่งฟังลำขอแนะนำตัวหนูชื่อว่าใบเตยจ้า ใบเตยเป็นลูกคนรวยพ่อซื้อประปาภาคภูมิแม่น่ะชื่อว่าหอมจันทร์ ใบเตยอยากได้หยังก็ต้องได้พ่อแม่ตามใจเบิด ลูกคนรวยไฮโซ นี่ละโตโกงน้อย นี่หมูเธอเมื่อนี่มีงานกาชาดอยู่ในเมืองหมูเธอสิไปหาเลาะน้ำฉันวะนี่
ไปแล้วนอใบเตยเบิ่งหมู่เขาพากันแต่งตัวถ่าแล้วนี่
แต่ว่าเธอนั่นต้องออกเงินในพวกหมู่ฉันเที่ยวนำนะเด้อหมู่ฉันบ่มีเงินน่ะ
เรื่องเงินนั้นมันบ่แม่นปัญหาพ่อกับแม่ฉันรวยกันดอกเดี๋ยวฉันน่ะสิพาไปเที่ยวให้ม่วนที่สุดเลย
แต่ว่าพวกเฮาเนี่ยมีแต่แม่ยิ่งเด้ ไปเที่ยวกลางค่ำกลางคืนจังสั่นน่ะ มันสิปลอดภัยบ่ล่ะเบเตย
โอ้ยสิไปย่านหยังดูนี่ ฉันน่ะบ่เคยย่านไผ